สวัสดีครับ อาจารย์โด่งพาชมวันนี้ไปพบกับวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรพื้นบ้าน หมอบุญเรืองแพทย์แผนไทยครับ ผู้ที่เคยได้รับรางวัลพ่อดีเด่นแห่งปี นี่เป็นการันตีเลยนะครับ ว่าถ้าทำผลิตภัณฑ์ก็ต้องทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแน่นอน ไปพบกับเรื่องราวของหมอบุญเรืองกันครับ
วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรพื้นบ้านหมอบุญเรือง อนุรักษ์ภูมิปัญญาไทย สมุนไพรไทย มีมาตั้งแต่โบราณโบราณ คนโบราณรักษาโรคร้ายด้วยยาสมุนไพร ต้นไม้ใบหญ้าล้วนเป็นยาสมุนไพร เอามาบำบัดโรคร้ายให้หายได้ ถ้าหากท่านใช้เป็น โรคกายรักษาด้วยยาสมุนไพร ส่วนโรคใจต้องรักษาด้วยธรรมะ สมุนไพรไทยนี้มีค่ามาก พระเจ้าอยู่หัวทรงฝากให้รักษา เพื่อคลายทุกข์ยามต้องสู่โรคา ของประชาที่ขาดหมอทรมาน สมุนไพรไทยนี้มีคุณค่า ให้ประโยชน์ทางยาและอาหาร บ้านเมืองเรารู้กันมาช้านาน ทั่วทุกบ้านเคยคุ้นสมุนไพร สมุนไพรใบผลลำต้นราก ดอกเปลือกกาบควรนำมาใช้ ทุกชิ้นส่วนล้วนทั่วตัวยาไทย จากต้นไม้มีทั่วเป็นตัวยา สมุนไพรคือไม้มีประโยชน์ พระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้รักษา พระประสงค์ชาวไทยสนใจพา เร่งศึกษาเพาะปลูกสู่แผนการ ขอเชิญท่านทั้งหลายและชายหญิง ช่วยส่งเสริมสร้างสิ่งเป็นแก่นสาร คือโครงการสมุนไพรให้ยืนนาน เป็นหลักฐานคู่ราชคู่ชาติไทย